He see you he see you
มันคือเพลงอะไรอ่ะ
ขายต้นไม้
ฮะ
ขายต้นไม้โอริโอ
ขายต้นไม้ให้โรริโอ
ไม่ใช่ขายต้นไม้โอริโอ
นี่มันเป็นเพลงประเทศอะไรอะถูกใจ
ประเทศสิงคโปร์อาเซียน
<laughs> โอ้ยสวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะดูสวัสดีค่ะโอริโอค่ะ
<laughs> น้องถูกใจนะคะ วันนี้ ถูกใจ อยากทานเฟรนช์ฟรายไหมคะลูก
อยากทาน
อ๋อ อยากทานเฟรนช์ฟราย วันนี้ครูนกเล็กนะคะ ก็มีเฟรนช์ฟรายมาค่ะ นี่ค่ะ เป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ แต่เป็นเฟรนช์ฟรายของเล่นนะคะ เป็นของเล่นที่เป็นรูปเฟรนช์ฟรายที่เราเรียกเฟรนช์ฟรายมันเป็นมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งทอด
มันเราเคยเรียน
มันเป็นเกม
มา
เอา <laughs> โอเค
โอ้
นะจ๊ะ นี่มีให้หลายอันเลยค่ะ มันจะมีเฟรนช์ฟรายอยู่หนึ่งอัน ที่เราดึงออกมา แล้วมันก็จะกระเด้งออกมา ถ้าเราจับโดนอันนั้น คนนั้น
มาผัดกันแม่คนละอันแล้ว
มาผัดกันหยิบ มา หยิบเร็ว ไม่ต้องกลัว มันไม่ได้น่ากลัวเลย สนุก มาแล้วลูกมา แม่หยิบอันนี้ ใครหยิบโดนอันที่จะต้องโดนเด้งอ่ะ คนนั้นจะต้องเต้น โอเคไหม
แม่ก็
หยิบสิลูก <laughs> หยิบสิลูก
จะมือหนูข้างนึง
จับมือ
หนูอยากทำเหมือนแม่
หยิบขึ้นมา
อุ้ย
หยิบสิลูก
อุ้ย
นั่นแหละ เอาหนูวางไว้ ต่อไปตามแม่ หยิบ แม่
ไม่เห็นดึงออกมา เฮ้ย
ได้ยัง อันนี้ใช่เหรอ นี่
หนูชอบแบบเมื่อกี้
แม่จับ
อุ้ย
ยัง
อุ้ย
ยัง
กลัวสุขีกลัวสุขี
หยิบสิ เอาอันไหนล่ะ
อันนี้ละกัน
โอเค
อันนี้ อันนี้ อุ้ย
ยัง
เยี่ยนี่ของหนู วาย
เอา เดี๋ยวเขย่าก่อน อ่ะ ทำแม่อุ๊ย
อุ้ย
มันเด้งเพราะว่าเนี่ยค่ะมันจะมีตัวหนึ่งตัวที่เป็น ลัคกี้นะคะพอดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ค่ะไอแผ่นที่อยู่ข้างล่างมันก็จะขึ้นมานะคะเอาไว้ไปเล่นเกม เสี่ยงทาย ใครจับโดนอะไรเงี้ยค่ะก็ถูกลงโทษอะไรประมาณนี้
หนูแม่จับโดนแม่ได้เต้นแม่เต้นเลย แม่เต้นสิ ฮีจะใจฮีจะใจแฮสยายแฮสยายฮะใจฮะใจ ฮีซียูฮีซียูฮีซียู
มันคือเพลงอะไรอ่ะ
ขายต้นไม้
ฮะ
ขายต้นไม้โอริโอ
ขายต้นไม้ให้โอริโอ
ไม่ใช่ขายต้นไม้ โอริโอ
นี่มันเป็นเพลงประเทศอะไรถูกใจ
ประเทศสิงคโปร์อาเซียน
โอ้ย
อ่ะโอเคโอเคโอเคไปละ
อ่ะโอเควันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ